สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 15 กรกฎาคม 67 ครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ เป็นคลิปร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยเด้อครับผมลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยครับ ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้อง ครับรวมไปถึงคนภูเขา เซียนกระทุ่มแบนครับ แล้วก็ เลขมาทบทวนในพี่น้อง FC ครับผมเลขพ่อกระนวล ที่เด็ดของเพิ่นอยู่ที่เน้นตัวไหนมาตัวนั้นครับแล้วก็เลขธูปมาฝากพี่น้อง FC ครับผมในคลิปนี้ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับ เอาไป รับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ ครับ890ว่าหัน กอดข้อกันมา9กับ0ครับผม เลขออก90ครับ สังเกตเบื้องถ้างวดใดคำนวณได้901หรือว่า เนี่ยครับผมวนๆอยู่ใน890นั่นสิครับเลขมักจะกอดข้อกันมาได้ครับพี่น้อง งวดนี้ครับผม15 กรกฎาคม 67เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับได้567ครับพี่น้อง ได้567ได้567ครับผม ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวงวดว่าหัน กับเด่นเดินดี บ่มาน้ำกันด้วยครับพี่น้องเป็นเลขคู่ทาง ได้0กับ5ครับผม0กับ5เป็นคู่ทางครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขออก065ครับผม90ครับแต่ว่าเพิ่นก็ มาหาชนหาครับผม ก็คือขึ้นบน ครบคู่ หลุดไปครับผมหลังจากที่ ประกบคู่กันมา2งวดครับผมงวดนี้พันรุด เอามาเบิง15 กรกฎาคม 67ครับลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าว สูตรที่1ได้9กับ0สูตรที่2ได้2กับ5ครับพี่น้อง2ตัวบนล่างอันนี้พอ ประกบให้ได้อครับผมนี่พอประกบให้ครับ บ่ได้ประกบวินในนี่ครับพี่น้องเนาะเป็นเลขที่พอเอามา ให้ทดลองเบิ่งครับผมชุดประกบพ่อลาดพร้าว4 5 5 7 8 5ครับ97 98 99 87 47 48ครับ นี่นะครับพี่น้อง เอาถ้าเกิดว่า งวดนี้เพิ่น ประกบคู่กันได้คือเก่าครับพี่น้องเนาะอันนี้เก่ามาเชียร์บ่ได้ประกบแต่ว่า เอาให้พี่น้องเทียบเบิ่ง95 96 97ครับผม05 06 07 25 26 27 55 56 57ครับ มันจะเป็นเลขหลายตัวเกินไปครับพี่น้องเนาะก็เลยให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เทียบเอาครับผม ชุด สูตรทั้งสองสูตรนี้มาประกบใส่กับเด่นเดินดีครับผม ต่อมาลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยเด้อครับผมอาจารย์ต้อยครับที่เพิ่นให้รัฐบาลไทยครับผม งวดนี้ครับผม2ตัวบนล่าง29 01 08 17 15 04 60 81ครับ ตัวเน้นมี60 04แล้วก็51เด้อครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยครับผม ลาวพัฒนาคนภูเขาเด่นไม่พลาดครับพี่น้องเนาะ ครับเขาที่0ครับผม งวดนี้มี5กับ6แล้วครับพี่น้อง5กับ6 2ตัวบนล่างก็จะเป็น62 63 52 53แล้วก็79เน้นไปที่62และ52ครับ ติดบนล่าง6 7 8ครับผมติดบนล่าง6 7 8เซียนกระทุ่มแบนเด่นไม่พลาดครับผม ครับต้องมีให้เห็น3ตัวมา1ตัว ครับ งวดนี้ได้591ครับผม591 3ตัวบน753 305 614 875 2ตัวบนล่าง51 71 79 59 75และ89ครับผม591ต้องมีให้เห็นครับ เอามาทบทวนให้พี่น้องซี่ครับผมที่ลงคลิปไปตั้งแต่วันเสาร์ พ่อกะนวลครับเด่นล่าง8กับ7ครับผมเพิ่นว่า8มา 100% ครับผม2ตัวล่าง08 38 48ตัวนี้พ่อจัดหนักครับผม08 38 48 00 04 30และ44ล่องครับ แถมบนครับผม4กับ5เน้น5เด้อครับพี่น้องมี57และ59ครับ57และ59ที่เบิ้งคลิปว่าหันติด5ติด7ติดเก่ากันหลายเด้อครับพี่น้อง57 59ลอง58 56 50และ52ครับ เลขธูปยังไม่มาครับพี่น้องเนาะ 12 ว่าหันบ่มาครับผม 15 ลองเบิ่งดูครับผม ครับ 578 หรือว่า 078 ครับผม ครับ หรือว่าจะไปออกเลขรัฐบาลไทยครับพี่น้องเนาะ 16 ครับ 12 บ่มาแล้ว เดี๋ยว 15 ได้อครับพี่น้อง มื้อแลงนี้ลองเบิ่งครับ ธูปองค์พระพิฆเนศ เอาครับพี่น้องครับผม กะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนากับรวมเซียน ครบเซตครับผม ครับ แล้วลาวแนวทางลาวพัฒนาครับผม ครับ ในคลิปนี้ครับ พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี น้องซี่ก็ลองประกบเอาเด้อครับผม ครับ แล้วก็อาจารย์ต้อยครับผม คนภูเขาเซียนกระทุ่มแบนครับ พ่อกระนวล นี่แหละครับพี่น้อง ทีเด็ด เอา ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องจี้โชคดีครับ 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้อง ลาวพัฒนา 15 กรกฎาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ พ่อกระนวลครับ เด่นล่าง 8 กับ 7 ครับผม เพิ่นว่า 8 มา 100% ครับผม สองตัวล่าง 08 38 48 ตัวนี้พ่อจัดหนักครับผม 08 38 48 00 04 30 และ 44 ล่องครับ แถมบนครับผม 4 กับ 5 เน้น 5 เด้อครับพี่น้อง มี 57 และ 59 ครับ